ซุมื้อนี้ผมก็บ่อยากเลี้ยงชน สงสารเขาก็เลยว่าให้เขาเป็น ให้เขาเป็นไก่ เอาตัวรอดของเขาไป ผมก็เลี้ยงขายเป็นตัวเอา นี่ครับไก่ ที่บรรยากาศไก่ยามแลงผมมาเกี่ยเขาไก่ ในตู้ฟักไข่ก็ ซุ่มใดส่งเป็นตาแตก ส่งเป็นตาไก่แม่ญาติหั่งกันผมก็ นั่นผมก็ เอาไข่มาเข้าตู้ฟักไข่นี่แหละครับ ตู้ฟักของผมที่ผมทำเอง ผมก็เลย เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าไฟหลอดหนึ่งหกสิบวัตต์ กับพัดลมสองตัวซ้ายขวา ตัวน้อยนี่ก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศ ตัว ควบคุมอุณหภูมิผมก็ใส่สองตัวตัวหนึ่ง ควบคุมหลอด อีกตัวหนึ่งนี่ ควบคุมพัดลม อุณหภูมิเกิน ก็จะ ดูดอากาศออก ดูดอุณหภูมิที่เกินออก เป็นพัดลมสองตัวนี่แหละครับที่ดูดอุณหภูมิ ออก ช่วงนี้ระยะนี้ฝนตกผมก็ บ่ค่อยมีเวลาสิทำคลิปดอกเพราะว่าย้านโทรศัพท์พัง นี่ไก่แม่นี่ก็แม่บนี่ นี่ไก่แม่ ก็เลียดดีอยู่ ไก่แม่แต่ละตัวก็ ที่ผมเก็บมานี่เป็น ไก่ เงินหมื่นเพิ่นอยู่ บ่ได้ ถูกบ่ได้แพงแต่ผมก็เอามาทับมาขยายพันธุ์เอา จาก สองตัว ก็เลย กลายเป็นจั่งซี้แหละครับ จั่งเห็นนี่แหละ อืมจั่งเห็น นี่ครับ ง่อยอยู่ในห้างในห้างแมบในห้างแม่นเบิดนี่ก็ แม่หัวจุกแม่เสลียง นี่ครับ แม่หัวจุก พวกมันนี่ก็จะเป็นงอนจุกครับ งอนจุก ที่ผมเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนี่ นี่ก็มีสามตัวที่ จองแล้วเพิ่นจองแล้วสามตัวนี่ครับ สามตัวนี่กับ ตัวบักแดงพุ่นสามตัว จองแล้วเพิ่นจะเอาให้เพิ่นวันที่หนึ่งนี่แหละ นี่ครับ ทั้งหมดสาม โทนนี่แหละ สามตัวนี่แหละ สามตัวนี่แหละให้เพิ่นเพิ่นจอง ผมถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ว่าเออมักอยู่ เพิ่นก็ สิเอาไปวันที่หนึ่ง ส่วนที่ผมอนุบาลอยู่หุ่นมันก็อยู่คอกทางนอกอีก หมู่หนึ่งผมก็สิให้ ไปเบิ่งว่า คอกทางนอกมันเป็นจั่งใด คอกทางนอกมันก็อนุบาลนี่ชุดสองแล้วครับไก่ นี่รถแดงผู้ใดก็เลยจะผสมพันธุ์ไก่ไข่รถแดงออด ไออเมริกัน อเมริกา รถแดงอเมริกาของผมนี่ก็คู่หนึ่งนี่ผู้ใด อยากผสมพันธุ์คือ กันฝาก ติดตามผมไว้แล้วก็มันจะมีคลิป ต่อไป คลิปต่อไปให้ดู เรื่อยๆครับเพราะว่านี่ก็คอกอนุบาล ที่ผม คอกอนุบาลไก่น้อย ที่ผมไฟก็ยังบ่ทันได้เปิดให้มันดอกครับไฟมันจะเปิดเองด้วยแสง นี่กกบักฮุ่ง เลาะบ้านผมกับซ้ำนี่ล่ะนี่ก็ นี่ไก่น้อยชุด ชุดน้อยๆอยู่นี่ นี่ผมจะเปิด กุญแจก่อน เปิด กุญแจให้เบิ่ง คอกอนุบาลกับซ้ำนี่เพราะว่า คอกมันมีหลายคอกอยู่แต่ ไก่ มันติดไก่เถิก มันติดไก่ผูอยู่ นี่ครับซุ่มอนุบาลมันก็จะมี ตัวที่ใหญ่กว่าหมู่นั่นมันก็จะเป็นไก่ไข่ตัวหนึ่ง นี่ครับอนุบาลเริ่มใหญ่เลยเด้ที่ผมออกมาจากกรง ชอบฝาก กดติดตามนำเนี่ยด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ขอบคุณหลายๆด้วยครับมีแค่นี้ละคลิปที่ ให้ชมครับวันนี้ครับ